แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแค่คอยทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางแล้วเอออยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรมา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ ใจคงขาดวิว หากเธอโดนเสี้ยวเพราะมีมือดีโชว์ไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังมีไว้ก่อนแค่นี้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร โอ้โอ้
โอ้ยตายตายตาย
ได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้
ขอเสียงปรบมือแม่บ้านหน่อยจ้า อ่ะขึ้นบนเวทีเลยแล้วขึ้นบนเวทีเลยจ้า องค์ประกอบโดยรวมแล้วหน้าตาของพนักงานสวยกว่าแผนกฟอนต์อีกเนาะ
ใช่ครับ จะบอกว่า เห็นด้วยที่สุด
เห็นด้วยที่สุดอ่ะแนะนำตัวสักนิดหนึ่งอาจจะเป็นน้องใหม่ในเครือเจคอบของเรานะคะ
อันนี้ต้องพูดภาษาไทยหรืออังกฤษเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชื่อน้องอะไรคะ รับตังค์ก่อน
รับตังค์ก่อนครับจะพูดเวลาตังมารับตังค์ก่อน
ถามป้ากลับไปสิว่า1,000 เดียวเหรอคะ
เมื่อกี้ยังสองเลย
แม่บ้านสองตึกอะป้า ป้ามันสองตึก ป้า สองตึก
ขออีกค่ะตึกละพันค่ะ
ตึกละพัน อะไรป้าอะไร กลับ รับก่อนรับก่อน ป้าอ๋อป้า ป้า ป้า
FB สองตึกค่ะ
FB ให้ FB อ๋อไม่ได้ให้พิธีกร
ครับ แต่ผมยืนยันนะ แม่บ้านสองตึก FB สองตึกครัวสองตึกแต่ถ้าเซลล์แม่งตึกเดียว รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเขาบัฟเยอะใช่ไหมเดี๋ยวรอการแสดงของเขาสุดท้ายเดี๋ยวเสร็จกูไม่ต้องห่วงครับ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ย วอะไรครับคุณแจง
รางวัลพิเศษเพิ่มไปอีก 3,000 บาทที่จากผู้กระทอง
รางวัลพิเศษเพิ่มอีก 3,000 บาทนั่นหมายถึงว่าทอง1 สลึง
บวกเข้าไปหรือแยก
บวกอ๋อ1สลึง1สลึงแล้วก็อีก 3,000 จากใครคะ
คุณเล็กค่ะ
โอ้
คุณ
ขอเสียงปรบมือ
พรแล้วก็อาหองค่ะ
อ๋อนี่ขนาดรวมกันยัง 3,000 เลยเนาะ
เนาะ
ลิฟ
ได้
แค่นั้นเองเหรอ ลิฟ
ป๋าคนเดียวควักไปอะ
มาให้คุณเจมส์จองโรงแรมเราไปเมืองนอกบ่อยๆมากินกาแฟบ่อยๆ 3,000 เองเหรอลิฟ คุณพร น้ำมันก็ขึ้นแล้วเนาะ ไอ้ในแท้งที่ตุนไว้อะ ลิตรละเท่าไหร่กี่บาท 3,000 เองเหรอ
พี่แดง
ควักแล้วควักแล้วตบมือ ตบมือควักแล้วควักแล้ว
พี่แดง
ฮะ
เมื่อกี้ผมเห็นคุณเจ
เอาห้องด้วย
เมื่อกี้เห็นคุณเจพอพี่พูดถึงคุณพรคุณเจมชี้หน้าเลยเมื่อกี้เนี่ยว่าหยุดเดี๋ยวนี้แล้วเขาควักเขาบอกว่ามาว่าแฟนเขาได้ยังไงคุณเจมจะควักเท่าไหร่ครับเมื่อกี้เนี่ยครับ
ว่า ไม่ แป๊บนึงไม่รวมกันมาได้ 5,000 ไม่จบอ่ะเรื่องนี้เอาสิ
ยาวอ่ะยาว เดี๋ยว ใครนับเลขเป็นบ้างครับเดี๋ยวผมนับให้
พอทอง1 สลึงก็ 5,000 แล้วนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คนพี่แดง
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเมื่อกี้
10
3,000 ถูกปะคุณเอสคะ คุณเอสอยู่ไหนคะคุณเอสนี่
แหมเงียบเงียบเก็บเลย
นี่ค่ะ
เงียบเก็บเลย เงียบแหมเงียบเลยเงียบเลย
คุณเอสเรียนเชิญค่ะคุณเอสเนี่ยหลายคนอาจจะเห็นเอ๊ะนางคือใครวะนะ
ใครวะใครวะ
นางจำศีลอยู่ใต้ตึก นางงุ้งงิงงุ้งงิงแอปเปิลแอปเปิล คุณเอสเนี่ยมาจากอเมริกาแล้วอะไรนะแอปเปิล แอปเปิลภาษาอังกฤษเรียกว่าไงนะคะ
ครับ
แอปเปิลแล้วค่าเงิน US เธอคิดดูสิมันเหรียญหนึ่งตั้งเท่าไหร่เท่าไหร่คะคุณเอส
ตกลงมาครึ่งหนึ่งแล้วนะ
แล้วคุณเอสจะควักเท่าไหร่คะ
แกถอยเลยแกถอยเรื่อยๆอ่ะ
ไม่ ให้ครบ 5,000 ก่อนตอนนี้ 3,000 แล้วอะอีกเท่าไหร่ดีคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กกับคุณเอสคะ
เอาไป5,000
เดี๋ยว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 มันไม่เคลียร์มันไม่เคลียร์เดี๋ยวเข้าใจผิดกัน
หยุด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  ควักอีก 5,000 หรือว่ารวมกันเป็น 5,000 คะ
อีก5
อุ้ย
อีก5เป็นไงล่ะ
ท ถึงกับสะดุ้ง นั่นหมายถึงว่าปลายปีนี้พวกเธอ ทุกคน ต้องช่วยนางจัดงานนะจ๊ะ นางกำลังจะมีข่าวดี
ใหญ่นางหวังใหญ่
นางหยอดมาแค่ 5,000 แต่ให้เราทำงาน3 วันติด
งานอะไรครับพี่แดงงานอะไร
อะไรนะคะ
งานอะไรครับงานอะไร
งานอะไร ขออนุญาตได้ไหมคะอนุญาตเนาะอ่ะ ปีที่แล้ววันที่17 พฤศจิกายน มงคลสมรสคุณเจมส์และก็คุณพรได้รับสะใภ้เข้าบ้าน
เจมส์ ครับ ครับ
นะคะก็ถือว่าเป็นงานมงคลสำหรับในส่วนของพนักงานรวมถึงจิรพัฒน์ของเราปีนี้ค่ะ ฤกษ์ยังไม่แน่ใจตอนแรก13 ธันวา แล้วตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะคะเนื่องจากมีคนทักเยอะ13แน่เหรอ13นางก็เลยเปลี่ยนเป็น14 ธันวาเพื่อที่จะจัดงานฉลองมงคลสมรสระหว่างคุณเอ็ดดี้และคุณแจนค่ะตบมือจ้า ปีนี้เจ้านายเรานะคะจะแต่งงานนะคะ
เป็นฝั่งเป็นฝาหมดแล้ว
เป็นฝั่งเป็นฝาแต่เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง 5,000 มันเยอะไปเกรงใจเนาะคืนไหมคะ
พูดแล้วพูด
ไม่ด้วยความสัตย์จริงฮะคำไหนคำนั้น
พี่ฟังเอาใหม่ครับ
ยังไงนะคะ
คำไหนคำนั้นครับ
คำไหนคำนั้น
พี่แต่งรู้สึกดีขึ้นยังคะจากเมื่อกี้ได้กระติกน้ำร้อนอีก
มันรู้สึกผิดยังไงไม่รู้อะ ดิฉันรู้สึกผิดมากๆคุณเอสให้ทอนนะ คืนไหมคะ คืนอ๋อคืนแล้วศูนย์เลยกูไม่คืนละ อ่ะขอเสียงปรบมือคุณเอสนะคะ
โอเค
เป็นรางวัลจากผู้บริหารของเราตอนนี้ก็จะมี 5,000 3,000 ทอง1 สลึง แล้วก็ทอง1 สลึงดิฉันพอแล้วค่ะไม่เอานะคะแต่ลิฟต์เมื่อกี้ยังไม่ควักเลยนะ พอควักแล้วอาหองลิฟต์คุณพรนะคะอาเอ็กควักยัง
อันนี้
เอาอันนี้
ให้แล้ว
คุณอาควักยังคะ ควักแล้วมา ควักยังคะ งานบุญค่ะงานบุญงานพนักงานอย่าคิดมากอาหอง อะไรนะคะ แปลว่า อ๋อเราผู้ดีเราผู้เดียว เอาแล้วอีกทำไมกันเนี่ยข้างบนอ่ะ อาจารย์บ้านนิดนึงชื่ออะไรกันบ้างจ๊ะ
โอเค